น้องนาถเรียกค่ะลูก ค่ะน้องนาถมาขาย
ผักไหมคะ ผักกันละ5 บาทค่ะ
หมดพลังแล้วค่ะ นางกวัก
ไม่บอก
ขายมะละกอค่ะ ค่อยๆใส่ค่ะลูกใจเย็นๆนะคะ
เอาหนีเอ้ยมานี่มานี่
หนู ตังทอนให้พี่เขาเราขอบคุณค่ะด้วย ขอบคุณค่ะ
หมาปูมาหมาปูมา
แม่ช่วยไหมคะ
10 บาทค่ะ มะละกอไหมคะมะละกอ10 บาทค่ะ มะละกอไหมคะมะละกอ10 บาทค่ะ มะละกอไหมคะมะละกอ10 บาท มะละกอไหมคะมะละกอ10 บาทค่ะ
เงินอยู่30 บาทเองในบัญชีก็ไม่มี
มะละกอไหมคะมะละกอ10 บาทค่ะ
เออมึงโอนเงินมาให้กูก่อนที่100กลับไปกูเอาเงินสด กูดิสิไปกระเป๋าตังค์ไปเฮ็ดงานอยู่ตลาด
ใส่ถุงให้คุณพี่ค่ะ ค่อยๆใส่ค่ะลูกให้แม่ช่วยไหมคะ
100
โอ้ อือหือแม่ค้ารีบเก็บเงินใส่กระเป๋าทันที <laughs>
มะละกอไหมคะมะละกอ10 บาทค่ะ
แม่ช่วยไหมคะ กี่ขวบลูก ขอบคุณค่ะ โอ้ขายดีขายดี
มะละกอไหมคะ มะละกอ10 บาทค่ะ
ขายดีไหมลูกขายดีค่ะบอกสิลูก <laughs> สุดยอดสุดยอด
เหลืออีก2 ถุง
ขายต่อ
มะละกอไหมคะมะละกอ10 บาทค่ะ มะละกอไหมคะมะละกอ10 บาทค่ะ มะละกอไหมคะมะละกอ10 บาทค่ะ
นาถขายหมดแล้วค่ะน้องนาถจะไปทำบุญกับพี่ๆเขา ชมรมเพื่อนักอ่านน้องนาถทำบุญทำบุญทำบุญ สวัสดีค่ะด้วยน้องนาถสวัสดีค่ะด้วย